แม่มัน19,000ลูกมันขายแล้ว
ครับศุกร์นี้ก็ที่18ครับผมศุกร์ที่18กรกฎาคม ที่ตลาดโคกระบือคำเตยครับผม มื้อนี้งัวก็เข้ามาหลายครับแน่นตลาดอยู่พ่อค้าก็หลายครับผม แต่บางตลาดบ่เดินคืออาทิตย์ที่แล้วครับผม อาทิตย์ที่แล้วยังเดินกว่านี้
โอ้ยถามมัน
อาทิตย์นี้เป็นสีนิ่งๆครับ
กูว่าท่านว่าอย่างนี้แหละ
เป็นรูปสีนิ่งๆตลาด บ่ตื่นโตมาเลยครับ ครับช่วงนี้ก็ที่18ครับผม ศุกร์ที่18ที่ตลาดคำเตยครับผม งัวก็เข้ามาหลายครับผมงัวเข้ามาหลายอยู่ แต่ว่าตลาดบ่ตื่นโตคืออาทิตย์ที่แล้วครับ อาทิตย์ที่แล้วมันตื่นโตนี่ เป็นรูปที่นิ่งๆจักหน่อยครับผม อาทิตย์นี้เป็นรูปที่นิ่งๆจักหน่อย
บ่บ้าน่ะให้เป็นบ้าผู้เดียวนี่นะมื้อนี้ บ้ากับขึ้นบ่แห้งแล้วเด้อ มา ว้ายให้เป็นบ้ารถ
ครับศุกร์เสาร์นี้ก็ที่18ครับผมที่ตลาดโคกระบือคำเตย ตลาดจะเป็นรูปนิ่งๆนิดหน่อยครับอาทิตย์นี้ครับผมบ่คืออาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วอากาศมันตื่นโตกว่านี้ครับผม การตลาดตื่นโตกว่านี้แต่อาทิตย์นี้เป็นที่นิ่งๆจักหน่อย การซื้อขายก็บ่ตื่นโตปานใด
เขาจะเอาความแปดต้นเอาเมียมารวดเขาแต่เราต้องว่าเอา4,000
80,000แล้วพอแปด
โอ้โห
เอาอยู่บ่ล่ะ ยัง1,111 ท่าทาง
อากาศบ่ดีครับปานใดครับผม อาทิตย์นี้บ่ตื่นโตคืออาทิตย์ที่แล้วครับ ที่แล้วยังตื่นโตกว่านี้ครับผมอาทิตย์นี้เป็นรูปที่นิ่งๆจักหน่อย ที่นิ่งๆการตลาดที่นิ่งๆจักหน่อย นี่คงสิเป็น พันธุ์ใหญ่ที่สุดครับในตลาดครับผมงัว ว่าแม่ที่ใหญ่ที่สุดแม่พันธุ์ใหญ่ที่สุดแล้วครับในตลาดนี้ เป็น